สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี เอฟ ซี นะ ประจำ channel หนูเล็กรถมือสองคัดรถสวยคุณภาพเกรดเอทุกท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบเจอกันนะคะ กับน้องหนูเล็กที่นี่ที่เดิม บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ สาขาที่บอกเลยว่าเป็นแหล่งรวมรถมือสองสภาพสวยเกรด เอ นะคะ วันนี้มีรถมาให้ชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับตัวรถที่เข้ามา ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้หนูเล็กด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเล็กกันค่ะ สำหรับรถวันนี้นะคะที่นำเสนอบอกเลยว่าได้เป็นรถที่สีสันสดใสนะคะ ขับแล้วรู้สึกว่าโลกสวยขึ้นมาทันทีเลย ด้วยความที่ให้ตัวเครื่องนะคะ ขนาด พันสองร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์น้อยมากนะคะ เลขไมล์เพียง สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาดีนะคะเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน rate อยู่ที่ เจ็ดพัน รายได้หนูเล็กขอสัก หมื่นสี่ หมื่นห้า เช่าซื้อคนเดียวจบจบเลย ตัวรถสภาพสวยกริบค่ะ ลูกค้าขาสีดีสีเดิมเนียนบางมากๆเลยนะพี่ๆ ตัวนี้นะคะโคมไฟด้านหน้าได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของตัว ไฟ daytime running light นะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้าเนี่ยตกแต่งโครเมียมมาหนึ่งเส้นพร้อมโลโก้ที่เป็นโครเมียมค่ะ ตัวรถด้านหน้านะคะเขาจะตัดแถบสีดำมาให้นะคะทำให้รถดูมีมิติแล้วก็ดูโดดเด่นมากขึ้น ตัวล้อแม็กนะคะก็จะได้เป็นสี two-tone ลายแม็กสวยมากๆเลย รับมากับยางดันลอปนะคะพี่ๆขา ช่วงล่างค่ะ ใหม่กริบไม่มีสนิมเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ รับประกันตัวรถเลยว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเปลี่ยนสีมาอย่างแน่นอน กันชนขออภัยค่ะ ตัวกันกระแทกด้านข้างนะคะ ลิ้นด้านข้างนี่เขาให้สีดำตัดมาให้ด้วย หูกระจกสีดำนะคันนี้ติดฟิล์มติดคิ้วมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย มือเปิดสีเดียวกันกับตัวรถมีกันรอยนะคะ ที่เป็นลายเคปล่ามาให้แล้วก็มีกันกระแทกตรงนี้มาให้ค่ะ กระจกพาร์ทเดิมจากโรงงานทุกบานค่ะพี่ๆขา ภายในค่ะ นี่ ภายในสีดำนะคะ แผงประตูไม่มีริ้วรอย ที่พักแขนนะคะเขาก็จะมี soft touch อ่า soft soft touch นะคะ แล้วก็ตกแต่งลวดลายที่เป็นสีน้ำเงิน มันจะได้เข้ากันกับตัวรถชุดคุมโทนดีมากเลย ปรับกระจกนะคะออโต้แล้วก็ตรงนี้ก็จะปรับกระจกตัวหูช้างนะคะ สามารถปรับเลื่อนตรงนี้ได้เลย กระจกปรับพับอัตโนมัติ มือเปิดได้เป็นสีเทาเข้มค่ะ ตัวเหลี่ยมนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถหรือว่าตัวหัวน็อตไม่มีรอยหมุนเลย สีเนียนมากๆ สีเดิมแบบสีบางเลยพี่ๆค่ะ หัวน็อตเสาบีไม่มีรอยหมุน ไม่มีรอยขยับนะคะ เบาะหนังข้างในเป็นเบาะหนังที่เดินตะเข็บด้ายสีฟ้า ปีกเบาะไม่มีล้มไม่มีชำรุดเลยค่ะ สภาพเบาะกริบมาก พวงมาลัยได้เป็น multifunction นะคะทำฟังก์ชันได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หน้าจอให้เป็นจอ touch screen พร้อมกล้องมองหลังนะคะ ตัวแอร์ได้แอร์ออโต้มาแล้วด้วยค่ะ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยฐานเกียร์จะเป็นสีดำเป็นออโต้แบบขั้นบันได คันนี้มีแอร์แบ็กให้เจ็ดใบนะคะ เบาะนั่งด้านข้างก็สวยใหม่นะคะ ใหม่จริงๆ คันนี้หนูเล็กบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันต่อค่ะ นี่ แผงประตูใหม่กริบจริงๆนะคะ แผงประตูไม่มีริ้วรอยเลยแม้แต่นิดเดียว เบาะนั่งด้านหลังนะคะ มีหัวหมอนให้สามตำแหน่งค่ะนะคะ แล้วก็เขาปูถาดรองมาให้ด้วยนะ ถาดรองยาง ตัวเบาะเนี่ยมันเป็นตัวแฮชแบ็กนะคะ มันสามารถแบ่งพับได้อิสระซ้ายขวา หกสิบ สี่สิบ ค่ะ แยกพับอิสระแบบนี้ได้เลย ทำให้รถกลายเป็นรถอเนกประสงค์เพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้กับตัวรถมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ ใหม่จริงๆนะ หนูไม่ได้แบบพูดอวยรถนะคะ ใหม่มากๆเกินต้านเลย หลังคาได้เป็นสีดำกำมะหยี่ไม่มีรอยยันเจิมค่ะนะคะ legroom นี่คือเหลือๆเลย แล้วก็ headroom ก็เหลือๆเช่นกันนะคะ ด้านหลังเสารับสัญญาณเป็น shark fin สีดำ สปอยเลอร์ติดตั้งให้แล้วกระจกนะคะ ไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบเลย ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ติดตั้งมาให้สองจุดค่ะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ เขาก็ให้มาแบบสวยๆเลยค่ะ ตัดกันดูลงตัวดูสปอร์ตมากๆนะคะ เดี๋ยวดูช่องเก็บสัมภาระอ่ะโอ้โห ช่องเก็บสัมภาระถือว่าเป็นขนาดที่กำลังพอเหมาะนะคะ กับตัวรถ มีที่กั้นของนะคะ ที่บังสายตามาให้แบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของตัวโครงสร้างด้านหลังนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกเฉี่ยวชน ตัวโคมไฟชุดโคมไฟเดิมนะคะ ด้านท้ายไม่มีบิดเบี้ยวหรือผิดรูป นี่ไล่ให้ดูเลย ทุกตำแหน่งนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีหมุน ไม่มีขยับนะคะ เม็ดอาร์คเนี่ยลึกๆแบบนี้เลย มีกล้องบันทึกหลังให้ด้วยนะพี่ๆค่ะ นี่อันนี้ก็คือฝากระโปรงท้ายนะคะ ไล่ให้ดูสวยเนียนมากๆค่ะพี่ๆคันนี้ นี่ ตัวที่กั้นสัมภาระถ้าไม่ใช้ก็ถอดเก็บได้นะคะ แล้วก็นี่มีถาดรองมาให้แล้วเรียบร้อยเลย ในส่วนของอุปกรณ์มันจะเป็นอุปกรณ์การซ่อมยางนะคะ จะเป็นน้ำยาเติม ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆนะคะ มันจะไม่มีตัวยางอะไหล่ล้ออะไหล่ให้แล้วเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้รถมันหนัก เดี๋ยวหนูเล็กพาไปชมในเรื่องของโครงสร้างฝากระโปรงแล้วก็ห้องเครื่องกันมาต่อกันในส่วนสุดท้ายนะคะสำหรับห้องเครื่องเนี่ยตัวเครื่องใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เปิดมาไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันเลย อุปกรณ์ต่างๆใหม่มากเหมือนเพิ่งออกจากโชว์รูมมาเลยค่ะ ตัวเครื่องเป็น Toyota วี วี ที ไอ อี นะคะ แล้วก็มีฝาครอบเครื่องอยู่ชัดเจนอยู่ครบ ฝาครอบอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบทุกจุดนะคะ เบ้าโช้คฝั่งซ้ายไม่มีสนิมเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้เลยแล้วก็หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ ขาโคมไฟไม่มีร่องรอยแตกหัก ขาหน้าไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ ไม่เคยโดนดึงนะคะ นี่ขาโคมไฟด้านนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยรอยอ่ารอยร้าวเลย หัวน็อตไม่มีรอยหมุนเช่นกัน เบ้าโช้คไม่มีสนิมนะคะ ฝากระโปรง หัวน็อตเรียบๆเนียนๆแบบนี้สติกเกอร์นะคะ อยู่ครบฝากระโปรงไม่มีบิดเบี้ยวหรือผิดรูปแต่อย่างใดเลย สภาพสวยกริบแบบนี้ แผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ยังใหม่ค่ะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยพี่ๆขาสำหรับตัวเครื่องนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบสาม กิโลลิตร ไม่ต้องเป็นไฮบริด เป็นน้ำมันล้วนก็ทำได้นะคะ ประหยัดจริงๆ ใครที่แบบว่าสาย ขับรถไปทำงานนะคะ หนูเล็กแนะนำเลยคันนี้ตอบโจทย์ ช่วยในเรื่องของประหยัดน้ำมันที่สำคัญอะไหล่หาง่าย เป็นแบรนด์หลักแบรนด์โตโยต้านะคะ ซื้อง่ายขายคล่องลูกค้าจะขายที่ไหนก็ขายได้ หรือเวลารถเสียรถมีปัญหารถพัง หาอะไหล่ได้ทุกที่เลย เหมือนร้านสะดวกซื้อเลยสำหรับอะไหล่ของโตโยต้านะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคันนี้ราคานะคะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เลขไมล์สามหมื่นกว่าโลนะคะ ผ่อนเลทประมาณ เจ็ดพัน นะ รายได้ขอแค่ หมื่นห้าพัน ค่ะ เช่าซื้อคนเดียวจบได้เลย ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้คันนี้เป็นเจ้าของสามารถติดต่อหาหนูเล็กตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 หรือไม่นะคะ ลูกค้าค่ะแอดเข้ามาที่บ้านเขียวหรือว่าไลน์ของหนูเล็กได้เลยค่ะ ที่เบอร์นี้ กดค้นหาเบอร์ใส่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ มันจะพุ่งตรงมาที่หนูเล็กเพชรยนต์โดยตรงเลยนะ แล้วเดี๋ยวหนูเล็กดูแลเองทุกขั้นตอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิป เดี๋ยววันนี้หนูเล็กขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ